เรื่องราวของหมอซูซานวินเลอร์กำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่ทำงานกับรถเปิดประทุนรุ่น MGB Roadster เพื่อเข้าเวรตามหน้าที่ คุณหมอซูซานเป็นหมอผ่าตัดอยู่ในโรงพยาบาลกำลังเตรียมการชำระความสะอาดก่อนลงมือรักษาเพื่อช่วยเหลือคนไข้ของเธอ หลังจากทำงานมาทั้งวันหมอซูซานก็กลับมาที่บ้านพร้อมกับคนรัก ซึ่งก็คือหมอมาร์คเบลโล ทั้งคู่ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ จนบางครั้งก็ทะเลาะกัน เพราะการใช้ชีวิตหลังเลิกงานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วันต่อมาที่โรงพยาบาล ทั้งสองก็มักจะเจอกันอยู่เป็นประจำและรักใคร่ให้กำลังใจกัน แตกต่างกับตอนที่อยู่บ้าน จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ห้องผ่าตัดอีกห้อง เหล่าพยาบาลและทีมแพทย์กำลังเตรียมอุปกรณ์ในการผ่าตัดอย่างชำนาญ เพื่อทำการผ่าตัดภายในให้กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งของหมอซูซาน ตามวันที่ได้นัดหมายเอาไว้ มีการปรับระดับความดันอุปกรณ์วางยาสลบจากสายท่ออย่างมีระบบ เพื่อสะดวกในการผ่าตัดคนไข้ในลำดับต่อไป หลังจากผ่านพ้นจากการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อย ชีพจรของแนนซี่เพื่อนของหมอซูซานกลับมีอาการผิดปกติ และไม่ฟื้นตื่นขึ้นมาในสภาพเดิม แม้จะเรียกให้ตื่นอย่างต่อเนื่องก็ไม่มีการตอบสนอง ด้วยความที่เป็นเพื่อนคนสนิทของหมอซูซาน ทางห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลจึงโทรมาแจ้งข่าวอาการโคม่านอนแน่นิ่งแต่ยังคงมีชีวิตของแนนซี่ให้หมอซูซานได้รับทราบในทันที สร้างความประหลาดใจให้กับหมอมาร์กอยู่ไม่น้อย จึงเข้าไปเช็คซ้ำและเฝ้าดูอาการ จนกระทั่งหมอซูซานได้เดินเข้ามาดูอาการเพื่อนสนิทให้เห็นกับตา ผลการตรวจเป็นไปอย่างธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับคนไข้บางกลุ่ม แต่หมอซูซานนั้นยังคงคาใจกับระบบสมองและเส้นเลือดระหว่างที่กำลังดูรายงาน หมอซูซานพยายามหาข้อมูลเพื่อเทียบกับการวินิจฉัยโรคและอาการต่อ จึงมุ่งหน้าไปที่ห้องทดลองภายในโรงพยาบาล ภายในห้องแลบทดลองทางเคมี กลับพบหมอที่กำลังติดพันกับพยาบาลอยู่ใต้โต๊ะ จึงต้องหยุดกลางคันเพื่อให้ข้อมูลเธอ ข้อมูลนั้นยังไม่ชัดเจนพอ หมอหญิงจึงต้องตรงดิ่งไปค้นหารายชื่อของผู้มีอาการเดียวกันกับเพื่อนสนิทของเธอ ที่ห้องคอมพิวเตอร์ เธอพยายามบีบรายชื่อให้แคบลง โดยการตรวจสอบผู้ป่วยที่มีระยะเดียวกันกับภายใน1ปีที่ผ่านมา เวลาต่อมามีเคสจากผู้ป่วยรายหนึ่งถูกส่งเข้ามารับการผ่าตัดที่หัวเข่า ซึ่งผู้ป่วยรายนี้มีลักษณะแข็งแรงและกำลังใจที่ดีมาก ถึงขนาดท้าทายให้เหล่าคุณหมอรีบๆลงมือซะ จะได้ลงไปเล่นกีฬาหลังจากการพักฟื้นต่อ ต่อมาหมอซูซานได้ถูกหมอฮาริสหัวหน้าหมอผ่าตัดโรงพยาบาลเรียกเข้าพบ หมอฮาริสขอร้องให้หมอซูซานหยุดการขุดคุ้ยข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ เพราะไม่อยากให้ข้อมูลภายในเล็ดลอดออกไปจนเสียชื่อของสถาบัน จากนั้นหมอซูซานที่เริ่มผ่อนคลายก็เดินเล่นหยอกล้อกับหมอมาร์คเพื่อไปดูอาการคนไข้ที่เพิ่งทำการผ่าตัดหัวเข่าเสร็จก่อนหน้านี้ เธอยิ้มได้ไม่นานก็ต้องตกใจที่เห็นคนไข้ที่แข็งแรงระดับนักกีฬา มีสภาพเดียวกันกับแนนซี่เพื่อนสนิทที่ได้แต่นอนแน่นิ่งแต่ไร้การตอบสนอง หมอมาร์คเห็นสีท่าไม่ดีจึงพยายามแยกหมอซูซานออกมาจากการเยี่ยม การถกเถียงกันถึงความไม่น่าเป็นไปได้ของคนไข้รายที่2ที่หมอซูซานเริ่มสงสัยกับการผ่าตัดที่ผิดพลาดถึง2ครั้ง จากนั้นหมอซูซานจึงจดชื่อของคนไข้นักกีฬารวมกับรายชื่อคนไข้ทั้งหมดภายใน1ปีที่ผ่านมาด้วย ต่อมาหมอซูซานก็โทรไปสอบถามข้อมูลในการเทียบผลข้อมูลตามระบบ ก่อนจะพบว่าหมอจอร์จนั้น มีข้อมูลของทุกคนที่ถูกผ่าตัดจนเกิดอาการเป็นเจ้าหญิงนิทราและนอนติดเตียงจนแน่นิ่งแต่ยังคงมีชีวิตอยู่หมอซูซานจึงเข้าไปเยี่ยมเยือนและขอนำข้อมูลที่หมอจอร์จมีนั้นไปศึกษาดูแต่หมอจอร์จนั้นไม่อนุญาตหมอซูซานจึงบอกลาและออกจากห้องไปแบบนิ่งๆโดยมีนายช่างคนหนึ่งแอบเฝ้าสังเกตอาการเธออยู่ตลอดเวลาระหว่างการสนทนาหมอซูซานยังคงตามหาเบาะแสการผ่าตัดที่น่าสงสัยอย่างไม่ย่อท้อมุ่งตรงไปที่ห้องตรวจร่างกายของคนไข้ลาโลกเพื่อสอบถามนายแพทย์ทั้งสองนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการผ่าทั้งสองคนพูดถึงวิธีเลี่ยงการตายอย่างมีเงื่อนงำและการทำให้คนหมดสภาพแต่สร้างสถานการณ์ทำให้เหมือนเป็นอุบัติเหตุได้ด้วยทักษะทางการแพทย์หมอซูซานกลับไปหาหมอฮาริสอีกครั้งด้วยความหวังทั้งยังระบายเรื่องทั้งหมดให้ฟังจนหมอฮาริสต้องเข้าไปปลอบโยนก่อนจะหาทางแล้วแนะนำให้หมอซูซานนั้นหยุดพักไปเที่ยวตากอากาศฟื้นฟูจิตใจให้ผ่อนคลายสัก10 วันแล้วค่อยกลับมาทำงานหลังจากส่งหมอหญิงกลับออกจากห้องไปแล้วหมอฮาริสก็แอบบ่นถึงนิสัยจุกจิกที่หมอซูซานแสดงออกมาจนเขารำคาญมากๆให้เราได้เห็นส่วนหมอซูซานที่กำลังจะกลับบ้านกลับสตาร์ทรถไม่ติดจึงสติแตกที่พบแต่ความยุ่งยากในชีวิตในช่วงนี้ระหว่างที่กำลังระบายอารมณ์กับรถที่ดับสนิทอยู่นั้นหมอซูซานก็หันไปเห็นชายชุดดำท่าทางลึกลับคนหนึ่งกำลังจ้องมาที่เธอท่าทางนั้นดูไม่เป็นมิตรหมอซูซานจึงรีบหาทางอื่นเพื่อกลับบ้านก่อนจะตรงดิ่งไปที่รถประจำทางแล้วนั่งลงจังหวะนั้นเองเธอสังเกตเห็นว่าชายชุดดำนั้นกำลังตามเธอมาติดๆที่ข้างรถแต่โชคดีที่รถนั้นเคลื่อนตัวออกไปก่อนจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกลับมาถึงที่บ้านเธอก็เล่าเรื่องชายชุดดำให้มาร์คฟังแต่มาร์คก็กลับไม่สนใจเธอแต่หมอซูซานก็ยังข้องใจกับท่อยาสลบที่ใช้ในการผ่าตัดหมอมาร์คเลยชวนไปดูที่โรงพยาบาลให้มันจบๆไปจะได้นอนหลับอย่างไร้กังวลหลังจากได้เข้าไปตรวจที่ห้องผ่าตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างดูเป็นปกติไม่มีอะไรผิดแปลกไปทั้งสองจึงกลับบ้านอย่างสบายใจหลับเต็มอิ่มวันต่อมาทั้งสองก็ใช้เวลากับการพักผ่อนเที่ยวชายทะเลวิ่งเล่นกันตามประสาคู่รักใช้เวลาวันหยุดให้คุ้มค่าออกไปเดินเล่นที่ท่าเรือนั่งทานข้าวในร้านอาหารแล้วหาอะไรดื่มให้สดชื่นระหว่างที่กำลังขับรถกลับบ้านซูซานบังเอิญไปเห็นป้ายชื่อของสถาบันเจฟเฟอร์สันที่มักจะเจอในใบส่งร่างของคนไข้เข้าเธอจึงขอร้องให้มาร์คจอดเลี้ยวไปส่งเธอเพื่อตรวจสอบดูสักหน่อยมาร์คนั้นนึกว่าวันหยุดจะได้ทำให้เธอเลิกหมกมุ่นกับเรื่องงานแล้วแต่ก็ไม่อยากขัดใจจนเสียบรรยากาศจึงยอมไปส่งคนรักแม้จะไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่นักก็ตามทั้งสองขับมาจนถึงสถาบันลึกลับกลับพบว่ารอบๆตึกและบริเวณนั้นเงียบสงบเหมือนอาคารรกร้างส่วนมาร์คนั้นไม่อยากเข้าไปดูด้วยจึงขอนั่งอยู่ในรถรอเพียงลำพังซูซานที่อยากรู้อยากเห็นก็มุ่งหน้าไปที่ประตูทางเข้าของอาคารอย่างจริงจังเพราะอยากรู้คำตอบเมื่อหมอซูซานมาถึงหน้าประตูของอาคารพยาบาลคนหนึ่งก็เดินออกมาต้อนรับเธอเพียงคนเดียวเท่านั้นก่อนจะแจ้งว่าตอนนี้ทางสถาบันยังไม่พร้อมเปิดจะทำการให้กับบุคคลภายนอกเข้าทุกอย่างต้องถูกนัดหมายและกำหนดการล่วงหน้าถึงจะเข้ามาเยี่ยมชมภายในตัวอาคารได้หมอซูซานก็พยายามขอพบกับเจ้าของสถาบันรวมทั้งหว่านล้อมพร้อมจะเข้าไปให้ได้แต่กลับถูกปฏิเสธจึงยอมกลับไปที่รถแต่โดยดีหลังจากหยุดพักผ่อนจนครบหมดเวลาเที่ยวแล้วหมอซูซานก็กลับมาทำงานเหมือนเช่นเคยตามปกติ ระหว่างที่เธอผ่าตัดเสร็จและแวะพักอยู่นั้น ก็หันไปเห็นหมอมาร์กกับหมอจอร์จกำลังสนทนากันและหันมามองที่เธอเป็นระยะ ระหว่างนั้นเองฝ่ายเทคนิคช่างซ่อมบำรุงที่กำลังทำบางอย่างอยู่ไกลๆได้แอบบอกข้อมูลเกี่ยวกับหมอจอร์จให้กับหมอซูซานฟัง พร้อมกับนัดหมายให้เธอไปพบเขาที่ห้องซ่อมบำรุงใต้อาคารเมื่อเธอทำงานเสร็จ จังหวะนั้นหมอจอร์จก็แอบสังเกตเห็นทั้งสองเข้าพอดี ก่อนที่จะมีนายแพทย์คนหนึ่งเข้ามาทาบทามให้หมอซูซานรับเคสต่อไปภายใน 10 นาที ที่ห้องผ่าตัดอีกห้อง ภายใต้สายตาของหมอจอร์จที่เฝ้าดูอยู่ห่างๆระหว่างที่ทำทีเป็นสนทนากับหมอมาร์คหลังจากหมดคิวผ่าตัดหมอซูซานก็ตรงดิ่งไปที่ห้องซ่อมบำรุงที่นายช่างได้แอบนัดเธอเอาไว้ ซึ่งก่อนหน้านั้นได้มีชายชุดดำได้เข้ามาหานายช่างก่อนหน้าเธอ โดยที่นายช่างไม่รู้ตัวมาก่อนด้วยซ้ำหมอซูซานก็กำลังลงมาทีหลัง แต่ชายชุดดำชิงลงมือจัดการกับนายช่างด้วยถังน้ำจนร่างเปียกเลอะเทอะไปทั้งตัว ก่อนจะผลักนายช่างติดกับแผงไฟฟ้าจนหมดสภาพ หมอซูซานที่ยังหาทางไปพบนายช่างยังไม่เจอ ได้ยินเสียงบางอย่างเข้าจึงเดินเข้าไปดู ก่อนจะพบว่าผู้ที่นัดเธอเอาไว้ได้ถูกเล่นงานไปแล้ว ซูซานจึงแจ้งตำรวจและแอบตรวจดูรอบๆสถานที่เกิดเหตุแบบเงียบๆ ก่อนจะได้พบกับถังก๊าซบางอย่างที่ถูกติดตั้งแยกเอาไว้จนสะดุดตา เมื่อเห็นว่าฝ่ายซ่อมบำรุงคนใหม่ไม่ได้เข้มงวดอะไรกับชั้นล่าง หมอซูซานจึงเดินสำรวจจุดต่างๆอย่างละเอียดก่อนจะพบเข้ากับสายท่อลำเลียงก๊าซขนาดเล็กใหม่เอี่ยมเหมือนเพิ่งถูกติดตั้ง มันถูกเดินสายไปยังท่อด้านบนอย่างน่าแปลกใจ เธอจึงปีนบันไดตามไปดูว่าสายนี้จะไปจบที่ตรงไหนให้หายค้างคา สายท่อใหม่เอี่ยมถูกยึดขึ้นไปทีละชั้น เพื่อส่งต่อไปด้านบน จนกระทั่งไปถึงชั้นชั้นหนึ่ง ซึ่งต้องปีนอย่างลำบาก จนเธอต้องถอดถุงน่องออกเพื่อหลีกเลี่ยงการลื่นตก เมื่อมุดเข้าไปตามแนวสายท่อที่ถูกยึดเอาไว้เผยให้เห็นว่า มันถูกต่อด้วยวงจรก่อนจะพ่วงต่อไปที่ห้องผ่าตัดห้องที่ 8 ซึ่งเป็นห้องที่แนนซี่เพื่อนสนิทของเธอต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรานั่นเอง เวลาต่อมาหมอซูซานจึงทำทีไปลืมของเอาไว้ในห้องแลบของหมอจอร์จก่อนจะทำเนียนเข้าไปหยิบรายงานประวัติ การส่งตัวของผู้ป่วยห้อง 8 ไปเช็คดู แล้วบอกให้รปภ.อาวุโสว่าไม่ต้องไปแจ้งการเข้าออกของเธอในเวลานี้ เมื่อตรวจดูปลายทางที่เก็บร่างกายของเหล่าผู้มีอาการโคม่าเหมือนเจ้าหญิงนิทราก็พบว่าทุกคนนั้นถูกส่งตัวไปที่สถาบันเจฟเฟอร์สันกันทั้งหมด ก่อนจะได้ยินเสียงเคาะประตู เพื่อขอเข้ามาหาเธอที่อยู่ด้านในห้องแลบเพียงลำพัง เสียงนั้นแตกต่างจากรปภ.แก่ที่เพิ่งเดินออกไปเมื่อก่อนหน้านี้ เธอจึงถามคำถามเรื่องวิทยุการแข่งขันกีฬาที่รปภ.แก่นั้นได้ฟังอยู่ว่ามีสกอร์เท่าไหร่แล้ว แต่ชายหลังประตูอ้ำๆอึ้งๆดูผิดปกติเพราะตอบคำถามไม่ได้ หมอซูซานจึงรีบวิ่งหนีไปทางอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าด้วยการลงบันได เมื่อพ้นจนมาถึงประตูทางเดินชั้นสุดท้ายบังเอิญพบกับนายแพทย์คนหนึ่งที่กำลังทำงานในแผนกอื่น หมอซูซานรู้สึกว่ากำลังถูกไล่ล่าจึงเข้าไปตีสนิทเพื่อหาคนอยู่ข้างๆให้อุ่นใจ หมอซูซานบอกกับนายแพทย์ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังสะกดรอยแอบตามเธอมาใกล้ๆแต่สุดท้ายกลับเป็นลุงรปภ.คนเดิมเดินมาตรวจเช็คบริเวณบันไดแบบหน้าตาเรียบเฉย นายแพทย์จึงแซวเธอไปว่าอาจจะเป็นเพราะจินตนาการของเธอนั่นเอง แล้วชวนหมอซูซานไปห้องสมุดใกล้ๆเพื่อหาข้อมูลทางการแพทย์ด้วยกันต่อ หลังจากทั้งสองเดินออกมาจากหน้าประตูทางลงบันไดแล้ว ชายลึกลับที่จัดการช่างซ่อมบำรุงคนนั้นก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง ส่วนหมอซูซานที่เริ่มอุ่นใจก็ยังคงเดินตามนายแพทย์อยู่ แล้วจู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอยู่ใกล้ๆ นายแพทย์จึงเข้าไปรับสายก่อนจะสนทนากับสายนั้นเรื่องการรักษา ส่วนหมอซูซานที่ยังคงหวาดระแวงก็เริ่มเบาใจ จึงเดินเล่นรอแล้วเริ่มสำรวจพื้นที่ ก่อนจะชะงักในทันทีเมื่อเจอกับบางสิ่งเข้าแบบไม่ทันตั้งตัว เธอรีบย้อนกลับมาแล้วเดินผ่านนายแพทย์ที่กำลังบอกรายละเอียดเรื่องการรักษาคนไข้ผ่านสายโทรศัพท์ แล้วส่งยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่นานก็เผยให้เห็นชายชุดดำที่ทำให้เธอชะงัก และกำลังไล่ล่าเธอในรูปแบบคนทั่วไปแล้วแสร้งยิ้มให้นายแพทย์ พร้อมกับไล่ล่าหมอซูซานต่อ หมอซูซานเข้าไปหลบในห้องฉายภาพของเหล่านักศึกษาแพทย์หลังโปรเจคเตอร์ แล้วชายชุดดำก็ค่อยๆเดินเข้ามาปรับแสงปรับปุ่ม เพื่อหาหนทางที่จะเปิดไฟในห้องให้สว่างเพื่อหาเหยื่อ เมื่อไฟถูกเปิดขึ้น ชายชุดดำก็เดินเข้าไปใกล้จุดที่หมอซ่อนตัวอยู่พอดี เธอจึงตัดสินใจเผชิญหน้าแล้ววิ่งไปที่ประตูหนีไฟด้านหลัง เมื่อชายชุดดำวิ่งตามเธอเข้าไปติดๆจนใกล้มากพอ ท่อดับเพลิงก็ถูกหยิบออกมาใช้แบบเต็มระบบ จนชายชุดดำที่ไม่ทันได้ตั้งตัวถึงกับล้มกลิ้ง ชายชุดดำถึงกับโกรธจัดล้วงอาวุธออกมา ส่วนหมอซูซานก็โยนถังดับเพลิงใส่ในทันทีแบบไม่ต้องคิด จากนั้นหมอซูซานก็มุ่งหน้าหาทางรอดต่อไป จนได้พบเข้ากับห้องกายวิภาคเข้า ชายชุดดำรู้ทันทีว่าเธอวิ่งเข้าไปหลบอยู่ในนั้น ก่อนจะทุบอาวุธไปที่กระจก และปลดล็อกจากด้านในเพื่อบุกไปจัดการเธอ เผยให้เห็นร่างอาจารย์ใหญ่มากมายที่ถูกคลุมด้วยผ้าสีขาวจำนวนมาก ชายลึกลับค่อยๆเปิดดูร่างทีละผืนทีละผืน เพื่อหนึ่งในนั้นคือหมอที่แอบซ่อนตัวอยู่ จนกระทั่งไปถึงห้องเย็นอุณหภูมิต่ำที่ทำการแขวนร่างเอาไว้ เผยให้เห็นร่างอันไร้ชีวิตมากมายกำลังถูกแขวนแช่ไว้อย่างเป็นระเบียบจนน่าขนลุก ชายลึกลับเริ่มใจคอไม่ดี แต่ก็ยังมุ่งมั่นที่จะค้นหาหมอซูซานต่อไป ส่วนหมอนั้นกำลังเดาใจคนร้ายว่าจะมาไม้ไหนระหว่างที่เธอกำลังหลบซ่อน ชายชุดดำลึกลับก้มมองด้านล่างเพื่อจับผิด คุณหมอเลยสะกิดแถวหน้าให้พุ่งไปที่ชายลึกลับในทันที โดยการที่ลูกเลื่อนของเหล็กแขวนค่อนข้างที่จะลื่นไหล จึงเรียงหน้ากันหลุดไปทับชายลึกลับกันเป็นแถว บางร่างก็ล่วงหลุดออกจากถุงจนเห็นใบหน้ากับดวงตาที่ล่องลอยอย่างชัดเจน เล่นทำเอาชายลึกลับถึงกับเหวอระหว่างที่ถูกทับจนแทบจะขยับตัวไม่ได้ หมอซูซานเห็นว่าได้ผลจึงผลักแถวที่2ที่เหลือต่อ เพื่อเปิดทางหนีของตัวเอง ก่อนจะรีบวิ่งออกจากห้องแล้วล็อกประตูจากด้านนอกในทันที หลังจากนี้ออกมาได้เธอรีบกลับไปที่บ้านแล้วเล่าทุกอย่างให้กับหมอมาร์คฟังด้วยความตื่นตระหนกและตกใจสุดๆ หมอมาร์คเห็นคนรักเห็นอาการของหมอซูซานที่กำลังสติแตก ก็พยายามบอกให้เธอค่อยๆเล่าและใจเย็นๆ หมอซูซานบอกว่าเธอนั้นจับได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงท่อก๊าซใต้ห้องซ่อมบำรุง และทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างตั้งใจของใครบางคนในโรงพยาบาล เมื่อหมอมาร์คได้รับรู้ก็ปลอบใจและบอกให้เธอนั้นนอนพักก่อน พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวจะไปชงชามาให้ หมอซูซานที่นอนรอจู่ๆก็หูแว่วได้ยินเสียงของมาร์คกำลังคุยโทรศัพท์ เหมือนปลายสายนั้นกำลังตามหาเธอ แล้วหมอมาร์คก็ตอบสายนั้นไปว่า ผมกำลังดูแลเธออยู่ หมอซูซานที่กำลังหวาดระแวง เธอคิดว่าหมอมาร์คอาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มนั้น และไว้ใจใครไม่ได้ในตอนนี้ ส่วนหมอมาร์คเมื่อโทรศัพท์เสร็จก็รีบกลับไปดูเธอ ก่อนจะพบว่าเธอนั้นแอบหนีหายไปแล้ว หมอซูซานตื่นขึ้นในห้องหนึ่งเพียงลำพัง รอบๆตัวเต็มไปด้วยข้าวของของเธอเองทั้งนั้น ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าเธอได้มาหาที่พักที่โรงแรมเอาเองในเมื่อคืนก่อน จากนั้นเธอก็แต่งตัวแล้วยกหูโทรศัพท์ สอบถามเข้าไปที่ทำงานว่ามีใครฝากข้อความ หรือมีท่าทีตามหาตัวเธอบ้าง เพื่อจับพิรุธผู้ที่ไม่ประสงค์ดี แล้วเช็คสถานการณ์ความปลอดภัยของตัวเธอเอง หลังจากโทรไปเช็คก็ไม่มีเบาะแสอะไรให้น่ากังวล เธอจึงมุ่งหน้าขับรถไปที่สถาบันเจฟเฟอร์สันที่ถูกนัดหมาย เพื่อเข้าชมภายในอาคารในวันนี้ นางพยาบาลคนเดิมกำลังร่ายกฎข้อระเบียบชี้แจงความเป็นมาให้กับเหล่าผู้สนใจได้รับรู้ถึงสาเหตุที่มาและการก่อตั้งอาคารหลังนี้อย่างมีเรื่องราวและเหตุผล พร้อมกับบอกถึงหน้าที่และสถานะของแต่ละพื้นที่ ภายในห้องที่เอาไว้รับรองคนไข้ที่ถูกส่งตัวมา จากนั้นก็พาเหล่าผู้สนใจเข้าไปดูห้องที่เก็บร่างของคนไข้ด้วยการฉายแสงบางอย่าง จนผู้ที่เข้าไปในห้องต้องสวมแว่นตากันแดดเอาไว้ก่อนเข้าเยี่ยมชม เผยให้เห็นระบบการจัดการกับร่างกายของคนไข้ที่อยู่ในรูปแบบของการนอนแต่ยังคงความมีชีวิต นางพยาบาลสาธิตการรักษาสมดุลแบบอัตโนมัติด้วยระบบคอมพิวเตอร์อันทันสมัยให้ผู้เยี่ยมชมได้ดู ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับเหล่าผู้ชมได้ไม่น้อย ก่อนจะเริ่มเสนอตัวเลขราคาถูกให้กับทุกคนได้ทราบ ถึงค่าบำรุงรักษาของสถาบันแห่งนี้ ที่ใช้ค่าใช้จ่ายแบบสุดประหยัด ก่อนจะปิดการนำเสนอส่งผู้เยี่ยมชมกลับบ้านด้วยแผ่นพับข้อมูล เพื่อสนใจร่วมลงทุนกับสถาบันแห่งนี้ ทุกคนแห่กันกลับและถอดชุดคืนให้กับทางสถาบันเป็นที่เรียบร้อย เว้นก็แต่หมอซูซานที่เพิ่งผลัดเปลี่ยนชุดเป็นคนสุดท้ายเพื่ออยู่ต่อ เธอตั้งใจอาศัยช่วงที่ถูกมองข้ามเข้าไปสำรวจในตัวอาคารอย่างสบายใจ โชคยังดีที่ฝั่งหน่วยรปภ.ภายในกำลังเผลอลืมจ้องไปที่กล้องที่ติดไว้ภายในตัวอาคาร ด้านนางพยาบาลกำลังเร่งฝ่ายเทคนิคให้แจ้งผลการประมูลบางอย่างในวันนี้ สภาพต่างๆบอกได้ทันทีว่ามีการซื้อขายบางอย่างภายในสถาบันการแพทย์อย่างเป็นขบวนการ ในตอนนี้ร่างของนักกีฬาที่เพิ่งถูกส่งตัวมากำลังถูกทำการบางอย่างอยู่บนเตียงผ่าตัด ส่วนด้านห้องควบคุมก็ยังคงไม่เห็นการเคลื่อนไหวอะไรที่ผิดปกติในตอนนี้ ฝั่งหมอซูซานเริ่มหาทางเข้าออกเพื่อสำรวจแต่ละห้องให้ได้ข้อมูลมากที่สุด จนโผล่เข้าไปหลบในห้องล็อกเกอร์ของเหล่าแพทย์สถาบันที่กำลังชำระร่างกายเพื่อทำการบางอย่าง เหล่าแพทย์ชายกำลังสนทนาพูดคุยถึงการขายชิ้นส่วนภายในให้กับเหล่าคนระดับสูง เช่นการเปลี่ยนปอดไตและหัวใจ เช่นเดียวกับพยาบาลที่กำลังเสนอราคาสูงสุดของการขายอวัยวะสดใหม่ล่าสุดให้กับนักประมูลอีกฝั่งหนึ่งของประเทศ ระหว่างนั้นเองรปภ.มองผ่านกล้องสังเกตเห็นรถปริศนาของหมอซูซานจอดแน่นิ่งอยู่ที่ทางเข้าของอาคารอย่างน่าสงสัย จึงเริ่มกลับไปสำรวจกล้องภายใน จนพบกับหมอซูซานที่เดินผ่านไปผ่านมาโดยไม่รู้ว่ามีกล้องภาพจับอยู่เหล่ารปภ.พากันออกมาค้นหาหมอซูซานไปทั่วทุกห้อง ก่อนจะขึ้นลิฟต์ไปชั้นที่2แล้วเจอเข้ากับหมอซูซานแบบจังๆเมื่อลิฟต์เปิดออก โชคดีที่ประตูลิฟต์นั้นปิดสนิทก่อนรปภ.จะเข้าไปจับตัวเธอได้ ฝั่งรปภ.จึงเปลี่ยนใจขึ้นบันไดเพื่อไล่ล่าหมอให้ทัน ด้านหมอซูซานที่รู้ตัวว่ากำลังถูกไล่ล่าก็พยายามหาช่องทางหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด จนไปพบเข้ากับห้องผ่าตัดที่มีร่างของคนไข้คนหนึ่งนอนเป็นผักอยู่ เธอพยายามผลักหน้าต่างดูแต่ก็ไม่เป็นผล ด้านนอกถูกล็อกไว้อย่างหนาแน่น ทีมรปภ.จึงต้องรอกุญแจมาเปิดประตูให้ ส่วนหมอซูซานก็เริ่มใช้ของภายในห้องคว้าเก้าอี้มาทุบกระจกเพื่อหาทางรอดไม่ให้ถูกจับได้ ในตอนนี้นางพยาบาลที่มีกุญแจห้องจึงเข้าไปไขประตูเข้าไป เผยให้เห็นว่าช้าไปสำหรับการติดตามตัวหมอซูซานรปภ.ออกมาสำรวจต่อเพื่อจะตามจับตัวให้ได้ซึ่งแท้จริงแล้วหมอซูซานไม่ได้หนีออกไปทางหน้าต่างแต่เธอปีนขึ้นไปหลบอยู่บนฝ้าเพดานของห้องส่วนด้านนอกยังคงคิดว่าเธอน่าจะวิ่งไปได้ไม่ไกลก็เอาสุนัขมาดมกลิ่นเพื่อค้นหาฝั่งหมอซูซานค่อยๆไต่ไปตามคานของห้องเพื่อพรางตัวในความมืดซ่อนตัวอยู่บนเพดานเพื่อรอจังหวะหลบหนีเมื่อมีโอกาสสร้างความกังวลให้กับนางพยาบาลกับเหล่ารปภ.ในทันทีเพราะยังหาตัวเธอนั้นไม่เจอไม่นานก็มีรถพยาบาลขับเข้ามาที่สถาบันเจฟเฟอร์สันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่หมอซูซานกำลังรอจังหวะนี้อยู่พอดีเธอสังเกตเห็นที่ช่องประตูว่ามีรปภ.ชั้นล่างกำลังรับคำสั่งผ่านโทรศัพท์ให้ตรวจตาชั้นล่างอย่างเข้มงวดเมื่อรปภ.เผลอหมอซูซานก็รีบขยับตัวในทันทีที่มีโอกาสเธอเข้าไปตรวจดูที่กล่องสีดำหลังรถพยาบาลเผยให้เห็นอวัยวะต่างๆที่ถูกเตรียมเอาไว้จำหน่ายกับแพทย์และนายทุนคนอื่นเพื่อนำขนส่งขึ้นรถระหว่างนั้นเสียงประตูก็เปิดดังขึ้นพร้อมกับการปรากฏตัวของคนขับและเหล่ารปภ.กำลังขนย้ายกล่องบรรจุสินค้าซึ่งบรรจุอวัยวะเถื่อนเพื่อนำไปทำการเข้าสู่ร่างของเจ้าของใหม่ต่อไปส่วนหมอซูซานนั้นก็แอบเกาะบนรถจากด้านบนปล่อยให้รถเคลื่อนตัวออกไปจากอาคารหลบหนีไปแบบเนียนๆแล้วเธอก็หวนกลับไปที่โรงพยาบาลที่เธอทำงานอีกครั้งก่อนจะรีบขึ้นลิฟต์ไปหาหมอฮาริสในทันทีเพื่อรายงานเรื่องราวที่เธอไปประสบพบเจอมาในวันนี้หมอฮาริสนั้นรู้เรื่องนี้อยู่แล้วก่อนจะแซงเสิร์ฟเครื่องดื่มให้กับหมอซูซานที่วางยาเอาไว้จนหมดสติไปจากนั้นหมอฮาริสก็เริ่มดำเนินการตามแผนและแจ้งว่าหมอซูซานนั้นมีอาการปวดไส้ติ่งอย่างรุนแรงในช่องท้องต้องผ่าตัดด่วนในห้องทำงานของเขาหมอมาร์คที่ไม่รู้ว่าเป็นแผนของหมอฮาริสก็เข้ามาปลอบเธอระหว่างที่รอเข้าห้องผ่าตัดด่วนที่ห้อง8ส่วนหมอซูซานที่พอจะมีสติอยู่บ้างพยายามบอกใบ้ว่าเธอไม่ได้ปวดไส้ติ่งอย่างที่เข้าใจก่อนจะบอกให้หมอมาร์คตรวจดูผลวินิจฉัยโรคบนกระดานประวัติคนไข้ซ้ำอีกครั้งแต่ไม่นานหมอฮาริสก็โผล่เข้ามาจนหมอมาร์คต้องรีบเก็บกระดานประวัติเอาไว้ก่อนจังหวะนั้นเองหมอซูซานก็พยายามกดปุ่มสัญญาณให้กับหมอมาร์ค เมื่อหมอฮาริสนั้นเผลอปุ่มส่งสัญญาณทำให้เครื่องรับข้อความดังขึ้นหมอมาร์คจึงได้โอกาสปลีกตัวออกมาเพื่อพิสูจน์การบอกใบ้ของหมอซูซานในทันทีแล้วหมอซูซานก็ถูกเลื่อนเตียงเข้าไปในห้องผ่าตัดเพื่อเตรียมขั้นตอนการวางยาสลบส่วนหมอมาร์คที่เริ่มเอะใจก็รีบวิ่งไปตรวจดูท่อก๊าซอันตรายที่หมอซูซานเคยเล่าให้ฟังให้เห็นกับตาและเมื่อมาถึงที่ห้องซ่อมบำรุง เผยให้เห็นท่อเจ้าปัญหาที่ตั้งแปลกตาอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งส่วนในห้องผ่าตัดก็กำลังตั้งค่าการปล่อยก๊าซและคำนวณปริมาณเพื่อใช้กับหมอซูซานตามขั้นตอนเมื่อได้เวลาหมอฮาริสก็เริ่มลงมือผ่าตัดไส้ติ่งให้หมอซูซานอย่างไม่รีรอแล้วการผ่าตัดหลอกๆจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อรมก๊าซจนหมอซูซานกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไร้พิษสงเท่านั้นส่วนหมอมาร์คก็เริ่มตรวจตามสายท่อส่งก๊าซเพื่อหาปลายทางที่ส่งไปตามที่หมอซูซานเคยบอกด้านในห้องผ่าตัดก็ยังคงดำเนินการสังเกตชีพจรคนไข้ตามปกติซึ่งในตอนนี้หมอมาร์คไต่ตามสายแนวท่อก๊าซที่วางไว้จนไปถึงด้านบนแล้วเผยให้เห็นวงจรที่ถูกติดตั้งดัดแปลงไปที่ห้องผ่าตัดห้อง8อย่างที่หมอซูซานบอกเอาไว้หมอมาร์คที่รู้ความจริงเข้าจึงทำลายแผงวงจรระบบเถื่อนนั้นทิ้งไปเป็นจังหวะเดียวกันกับที่หมอฮาริสก็แจ้งกับคนในห้องผ่าตัดเขาว่าประเมินอาการของหมอซูซานผิดและเธอไม่ได้เป็นไส้ติ่งจริงๆเหล่าแพทย์ผู้ช่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในวงการแพทย์ก่อนจะปล่อยให้หมอฮาริสเย็บแผล และปลุกหมอซูซานขึ้นอีกครั้งเพื่อยุติการผ่าตัด ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของหมอฮาริส ที่ต้องการวางยาให้หมอซูซานอยู่ในอาการโคม่าไร้การตอบสนอง แต่ยังคงมีชีวิต เพื่อรอการส่งตัวไปที่สถาบันเหมือนรายอื่นๆ ฝ่ายปรับก๊าซปล่อยยาสลบพยายามปลุกหมอซูซานให้ตื่นขึ้นตามหน้าที่ จู่ๆเสียงไอเบาๆก็ดังขึ้น ระหว่างที่หมอฮาริสที่คิดวางแผนมาอย่างดี ถึงกับสะดุ้ง หมอซูซานตื่นขึ้นในทันที คงจะมีแต่หมอฮาริสเท่านั้นที่ตอนนี้น่าจะตัวชาจนก้าวขาแทบไม่ออก เพราะแผนที่วางไว้กำลังจะล่ม จากนั้นเหล่าผู้ช่วยแพทย์ก็เคลื่อนย้ายคนไข้ไปที่ห้องพักฟื้นในทันที และมีหมอมาร์คพร้อมกับตำรวจคอยต้อนรับหมอฮาริสอยู่ที่หน้าห้องผ่าตัด ทั้งสองปลอบโยนกันอย่างรู้ใจผ่านสายตา ก่อนจะทิ้งให้หมอฮาริสรอรับชะตากรรมที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ แล้วหนัง ก็จบลง มาสรุปเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ทั้งหมดคือแผนการของผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอสตันผู้เต็มไปด้วยความโลภและขาดจรรยาบรรณนั่นก็คือหมอฮาริสที่แม้จะมีตำแหน่งใหญ่โต แต่ก็ยังแอบทำธุรกิจค้าอวัยวะ ให้กับเหล่าเศรษฐีหรือนายทุนผู้มีกำลังทรัพย์ เพื่อเอาชีวิตรอดจากโรคที่ตัวเองหรือคนใกล้ชิดประสบอยู่ จนเป็นที่มาของการนำก๊าซพิษจำนวนหนึ่ง ซึ่งได้ว่าจ้างให้ชายชุดดำลึกลับ ไปแอบมาเชื่อมต่อผ่านห้องหมายเลข 8 เพื่อเลือกเหยื่อก่อนจะทำให้สมองตายอยู่ในอาการโคม่ากลายเป็นเพียงร่างเนื้อเยื่อเอาไปเก็บไว้ที่สถาบันลึกลับที่เปรียบเสมือนโกดังเถื่อนเพื่อรอการขายทอดตลาดเหมือนธุรกิจมืดผิดกฎหมายและขาดจริยธรรมเพื่อนำไปสู่ผลกำไรที่มากขึ้น ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการฆาตกรรมโดยการใช้เทคนิคทางการแพทย์เพื่อเป็นเครื่องมือนั่นเอง ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังนั่งดูเรื่องราวที่ได้นำเสนอไปจนจบมาณที่นี้ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอาไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สายันสวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ